เตอร์ปั่นไม่ได้ลูก โอ้เก่งเก่งเก่งจังลูก อุ้ยอุ้ยเกือบชนมอเตอร์ไซค์
คุณแม่
เจ้า เก่งจัง
คุณแม่เคยใช้นั่งมือไหม
ฮะ
คุณแม่นั่งมือ
ไม่ได้เขาไม่ให้นั่ง นั่งตรงนั้นมันก็ไม่ไปสิลูกมันเป็นเบรกของมันอะตรงนั้นนะ เก่งมาก
เอ้ยเอ้ย
อาขี่อีกทีนึง ลองอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ระวังชนกับรั้วนะลูก โอ้
บ่อยชนตัว
ชนรั้วรั้วก็พังหมดสิลูกรถจักรยานไอ้สกูตเตอร์ก็พังอ่ะ
เอาไป
ไม่ข้างนอกนี่แหละลูก ล้อมันเปื้อนแล้วอ่ะ เดี๋ยวล้างก่อนไป